สวัสดีค่ะ Bravoauto ครบทุกความต้องการมากกว่าที่คุณคาดหวังค่ะ วันนี้พลอยใสจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับรถสปอร์ต luxury ที่น่าเป็นเจ้าของมากที่สุดกับคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz AMG E53 4MATIC Plus ค่ะ คันนี้ปี 2020 ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 16,000 กิโลเท่านั้นวิ่งน้อยมากๆ คุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ 4,190,000 บาทค่ะ ที่สำคัญออกรถที่ Bravoauto นะคะ คุณจัดไฟแนนซ์ได้แบบเต็ม 100% โดยที่ไม่ต้องดาวน์เลยค่ะ คันนี้นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตรค่ะ 6 สูบเทอร์โบคู่แบบแถวเรียงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ EQ Boost ด้วยค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มพละกำลังให้กับเครื่องยนต์ของคุณค่ะทำให้คันนี้มีพละกำลังรวมอยู่ที่ 435 แรงม้า 250 แรงบิดนิวตันเมตรค่ะ0ถึง100ทำได้ที่ 4.5 วินาที ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบ Diamond Grille ค่ะ พร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีระบบ Distronic มาให้ค่ะ เหนือโลโก้จะมีกล้องหน้ามาให้ค่ะ มีกล้องแสดงภาพรอบทิศทางค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้อีก 6 จุดนะคะ กันชนด้านหน้าเป็นแบบ AMG ค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมสีเงินแบบด้านนะคะ ไฟหน้า Multi Beam LED สูงต่ำอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ว่าดีไซน์ของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ เป็นล้อแม็ก AMG 5 ก้านคู่ขนาด 20 นิ้วนะคะ พร้อมกับคาลิเปอร์เบรก AMG ค่ะ ที่จานเบรกจะมีรูระบายความร้อนมาให้ด้วยค่ะ ซีรีส์ยางหน้านะคะอยู่ที่ 275/35 ZR 20 ค่ะ ซีรีส์ยางหลัง 245/30 ZR 20 ค่ะ มาดูที่ดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายบนฝากระโปรงจะมีสปอยเลอร์ AMG Spoiler Lip มาให้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมมีโลโก้ AMG ค่ะ ไฟท้าย LED แบบเต็มระบบทั้งโคมค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 6 จุดนะคะ ชุดแต่งกันชนหลัง AMG Diffuser ขนาดใหญ่ปลายท่อคู่โครเมียมค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้ค่ะมีท่อไอเสีย Sport Exhaust System มาให้ด้วยค่ะ พร้อมกับระบบ Hand Free Access ค่ะ สามารถที่จะเปิดปิดฝากระโปรงท้ายแบบใช้เท้าได้เลยค่ะ พื้นที่จุสัมภาระภายในนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเวลาปิดก็สามารถใช้เท้าได้เหมือนกัน หรือว่าจะปิดที่ฝากระโปรงก็ได้ หรือปิดจากรีโมทแล้วก็ภายในรถได้เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารนะคะ ด้านในก็จะถูกตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ผสมกับหนัง Alcantara ค่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แล้วก็เขาจะมีโลโก้ AMG ปักตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะรุ่น AMG ค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย AMG แบบ 3 ก้านท้ายตัดค่ะ ด้านข้างก็จะมีเป็นหนัง Alcantara ค่ะ จับถนัดกระชับมือค่ะ เป็น multifunction นะคะ ด้านหลังมีแป้น Paddle Shift มาให้ขนาดใหญ่ค่ะ ก็ปรับเกียร์บวกลบได้สะดวกสบายค่ะ มี Head Up Display ให้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางกับหน้าจอเรือนไมล์เนี่ย จะเป็นดีไซน์ Wide Screen Cockpit นะคะ ขนาดกว้างพิเศษ 31.2 เซนติเมตรเลยค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ สามารถที่จะควบคุมผ่าน Touchpad ตรงกลางตรงนี้ก็ได้หรือว่า controller ตรงนี้ก็ได้ หรือจะเป็นที่พวงมาลัยด้านซ้ายด้านขวาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ2โซนค่ะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีช่องลมแอร์ด้านหน้ามาให้มากถึง 6 ช่องเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นระบบไฟต่างๆ ค่ะ มีปุ่ม SOS ฉุกเฉินมาให้ปุ่ม Connect Me นะคะ Mercedes-Benz Connect Me ค่ะ มีมาให้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ของเรามี Panoramic Sunroof ด้วยนะคะ กดเปิดหลังคา Panoramic Sunroof ตรงนี้ได้ รถคันนี้จะมี Panoramic Sunroof มาให้ 2 ท่อนนะคะ 2 ตอนก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง หลังคาเปิดได้เฉพาะตอนหน้าเท่านั้นนะคะ ค่ะและสำหรับด้านหลังนะคะ ดีไซน์ภายในกว้างขวางเลยค่ะ นั่งสบายค่ะ เบาะคันนี้ใหม่มากๆเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะมีไฟ Ambient Light นะคะ สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้มากถึง 64 เฉดสีค่ะ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงคันนี้ค่ะ เป็นชุดเครื่องเสียง Burmester ค่ะ ดังกระหึ่มรอบทิศทางเลยค่ะ แล้วก็ที่พิเศษมากๆเลยอีกหนึ่งจุดเลยนะคะ เข็มขัดนิรภัยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เขาจะให้มาเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับรุ่นนี้พลาดไม่ได้ราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้น คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ 4,190,000 บาทค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถที่ Bravoauto ค่ะ รถทุกคันของเราผ่านการตรวจสภาพรถมากถึง 165 จุดค่ะ เรารับประกันนะคะ คืนเงินให้ภายใน 10 วัน พร้อมกับรับประกันคุณภาพรถให้นานถึง 1 ปีค่ะ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะคะ แล้วก็มีบริการส่งมอบรถถึงมือคุณฟรีทั่วประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นเชิญมาสัมผัสและทดลองขับได้ก่อนใครเลยค่ะ ที่โชว์รูม Bravoauto ตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ ปากทางเข้า RCA ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพลอยใสขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย